พณท่าน นายอันดรี นิรีนา ราโจเอลีนา ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐมาดากัสการ์ ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐมาดากัสการ์ ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริง และขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดี มีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง และประสบแต่ความสุขสวัสดี ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวมาดากัสการ์ มีความผาสุกร่มเย็น และความเจริญรุ่งเรืองสืบไป ข้าพเจ้าเชื่ออย่างแน่แท้ ด้วยว่าความมุ่งมั่นและความตั้งใจและความพยายามร่วมกัน ประเทศของเราทั้งสองจะสร้างเสริมและพัฒนาความสัมพันธ์ฉันมิตร รวมทั้งความร่วมมืออันยังประโยชน์ซึ่งกันและกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการค้า การลงทุน และการแลกเปลี่ยนทางวิชาการ ให้เพิ่มพูนยิ่งขึ้นในภายภาคหน้า พระประมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว